มาดูที่ความเคลื่อนไหวในฟุตบอลไทยลีกกันบ้างนะครับคุณขจรเจียรวนนท์นะครับประธานสโมสรทรูแบงค็อกยูไนเต็ดก็แสดงความพอใจกับผลงานของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับที่ก้าวเข้ามาแล้วก็ยกระดับให้กับทีมจนก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งจ่าฝูงฟุตบอลลีกได้สำเร็จนะครับขณะที่โค้ชแบนเองนะครับก็กำชับลูกทีมว่าอย่าเพิ่งเหลิงครับมองชัยชนะแบบเกมต่อเกมเพราะว่าเส้นทางลุ้นแชมป์ปีนี้ยังอีกยาวไกลครับ ความเคลื่อนไหวนะครับทีมนักเตะแข้งเทพทรูแบงค็อกยูไนเต็ดล่าสุดเพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะโปลิศเทโร เอฟ ซี ไปขาดลอยห้าต่อศูนย์เลยครับในการแข่งขันฟุตบอลลีกเมื่อวันอังคารโดยแข้งเทพได้ประตูจากวิสรุตอิมูระนาที ยี่สิบแปด ทริสตองโดนาที สามสิบเก้า วันเดอร์ลุยส์ครับนาที ห้าสิบสี่ ทศวรรษลิมวรรณเสถียรนาที หกสิบเจ็ด และก็ลูกจุดโทษของแอนโทนีคาร์เตอร์ในนาที เก้าสิบ ครับก็ช่วยทรูแบงคอกเก็บเพิ่มเป็น ยี่สิบหก แต้มจาก สิบสอง นัดขึ้นรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางแซงหน้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดที่มีแต้มเท่ากันและแข่งเท่ากันนะครับแต่ว่าประตูได้เสีย บี ยู ดีกว่า หนึ่ง ลูก หลังจบเกมดังกล่าวเนี่ยคุณขจรเจียรวนนท์ครับประธานสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็ให้สัมภาษณ์ว่ารู้สึกมีความสุขเป็นอย่างมากเลยครับกับฟอร์มของนักเตะในเวลานี้ส่วนหนึ่งครับก็ยกเครดิตให้กับโค้ชแบนครับทศตวรรณศรีปานกุนซือใหญ่ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงระบบการเล่นของทีมให้กลับมามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้นะครับคุณขจรก็พอใจนะครับที่ได้เห็นบรรดาแข้งดาวรุ่งของทีมมีโอกาสได้ขึ้นชุดใหญ่ หกถึงเจ็ด คนก็ถือเป็นการพัฒนาที่ยอดเยี่ยมในอนาคตอย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ยังไม่มองไกลถึงการเป็นแชมป์แม้จะขึ้นมายึดตำแหน่งจ่าฝูงแล้วก็ตามเนื่องจากไม่อยากกดดันลูกทีมโดยหลังจากนี้ขอแค่เล่นให้ดีที่สุดทุกนัดก็พอแล้ว ด้านโค้ชแบนทศวรรณศรีปานก็แสดงความพอใจนะครับกับฟอร์มของลูกทีมในเวลานี้ก็กำชับแล้วครับว่าไม่ให้ลูกทีมเหลิงกับชัยชนะมองเกมต่อเกมนะครับเนื่องจากเส้นทางการลุ้นแชมป์ของทีมยังอีกยาวไกล โดยปัจจุบันครับ ทรูแบงคอกยูไนเต็ดก็รั้งจ่าฝูงนะครับก็แข่งไป สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ สอง แพ้ สอง ครับยิงได้ ยี่สิบสาม เสีย เก้า ประตูครับมี ยี่สิบหก แต้มเท่ากับบุรีรัมย์รองจ่าฝูงแต่ผลต่างประตูได้เสียดีกว่า หนึ่ง ประตูนะครับนัดต่อไปของแข้งเทพครับมีโปรแกรมบุกไปเยือนถิ่นจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายนนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ